แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เข้าใหม่ครับ คันนี้อุปกรณ์สามชิ้นดันหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ยางดีทั้งสี่เส้นครับ ผานหลังเป็นผานใหม่นะครับผานห้านะครับ รถพร้อมใช้งานครับ เครื่องเกียร์แน่นครับ ยางเต็มสี่เส้น ขึ้นลงเร็วนะครับ นี่นะครับ รถ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัวนี้จดทะเบียนปี หกสิบ นะครับ เดือนธันวา ดูด้านท้ายครับ ท้ายเดิมๆนะครับ ซีลหลังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สีสันเดิมๆ พี ที โอ หนาๆนะครับ ดูอีกฝั่งครับ เดิมๆนะครับ ไม่มีสนิมนะครับ เดิมๆเลยครับ รถสวยนะครับ ผานเป็นผานใหม่ครับ ผานห้านะครับ ผานห้าให้ไปเลยนะครับ ยางเต็มสีเส้นครับ คลัตช์เดิมนะครับ คลัตช์เดิมรถสวยๆเลยนะครับ สีเดิมทั้งคัน ฝั่งนี้สายแป๊บไฮดรอลิกเดิมนะครับ ลูกหมากเดิม สวยๆเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับ ร้านสมคิดการค้า ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ นะครับ เล่มทะเบียนพร้อมโอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูโรตารี่กันเลยครับผม โรตารี่เป็นตัวนี้นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับ เพลาเหลืองนะครับ ตัวเพลาเหลือง ฝาท้ายสวยนะครับ สวยเดิมนะครับ ใบโรตารี่ ยังมีอยู่เยอะนะครับ ถือว่ายังสวยนะครับ ไปพร้อมอุปกรณ์ สามชิ้นนะครับ รถคันนี้ครับ ร้านเราขายเป็นเงินสดแล้วก็จัดธกสได้นะครับผม สามารถจัดธกสได้นะครับ ต้องบอกเลยว่าราคาคุ้มๆนะครับ คันนี้ครับ กับสภาพ แล้วก็อุปกรณ์ที่ได้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นห้าพัน บาท อุปกรณ์ครบมือครับ สำหรับ แอล สี่สิบ คันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับ